หมอผีอุบล
บ่เห็นบ่ขึ้นเขามื้อนั้นไปนำเอาหมอผี
ที่
ลงมาว่าสิเป็นลม
ก็มาขนลุกไว้เจ็ดเจ็ด
หมอผีเอาเลขให้เจ็ดเจ็ด
จอจอถือหยังบ่ถือ
เพิ่นให้มาสี่เจ็ดเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดเจ็ด
คลิปแรกได้ตัดอยู่ แต่ว่าคลิปม้วนคลิปที่สองบ่ได้ตัด
ค่ะ
คลิปรุ่นมาบ่ได้ตัดแต่ว่ามี
บ่ได้ตัด
แต่สามตัว
สี่เจ็ดเจ็ดเนาะแม่ดวง
จ้า
งวดนี้ได้แล้วบ่แม่
งวดนี้บ่ทันได้เดะ เพิ่นให้ตามตัวเก่าซะก่อนเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นให้ตามสี่เจ็ด เพราะว่าสี่เจ็ดมัน มันแดงแรงแล้วว่า
โอ้โทรหาอันปู่แล้วแม่นบ่
อั่น
หาหมอแล้วหมอผีแล้ว
เพิ่นเพิ่นโทรมาว่าให้ตามสี่เจ็ดซะก่อน
จ้า
ยัง ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีกเพิ่นว่า
เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดแต่เพิ่นก็น่าเน้นอยู่สี่เจ็ดเนาะ
แม่น เพิ่นเน้นสี่เจ็ด
ค่ะวันนี้ก็เลยเอาตัวเก่าไปก่อน
เพิ่นก็เลยว่าเอาตัวเก่าไปซะก่อน เพราะว่าตัวนี้มันแดงแรงเพิ่นว่า
ค่ะ
ตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะมันแดงแรงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเน้นสี่เจ็ด อั่น งวดก่อนน่ะเนาะ
ค่ะ
มันบ่ออกตัวเน้นบัดนี้ งวดนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ส่งมา เพิ่น แต่ว่ามาส่องต้นไม้มื้อเช้านี่ ส่องอยู่ลานธรรมนี่
ค่ะ
มันตรงกันอยู่เดะ
อ๋อแม่ดวงส่องเห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นสองตัวหรือสามตัวแม่ดวง
สาม ส่องมื้อเช้านี่เห็นสี่ห้าเจ็ด มันคือตรงกันอยู่ว่าซั้นเนาะ
สี่ห้าเจ็ด
แม่น
ห่วยสิบ่มักอีกบ่เนาะบาดนี้แม่ดวงบัดนี้เพิ่นสิมีมาให้อีกบ่แม่ดวงอัน
เพิ่นสิมีมาอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นนัดบ่ว่าตอนใด
บ่ บ่นับ แต่ส่วนมากก็สิวันพระวันนั้นพู้นล่ะ เพิ่นจั่งสิเฮ็ด
อ๋อเพิ่นทำพิธีเอา
แม่น
เป็นเด็กนั่งขอเนาะแม่ดวง
แม่น ก็เลยบ่ทันได้งวดนี้
ค่ะ
เพิ่นให้ตามเลขเก่าซะก่อน
เอาเรียกเก่าไปสักก่อนตองวดนี่ติ
เอาเลขเก่าไปซะก่อนต่องวดเพิ่นว่า
เอ้ามันได้ยินคนว่าเต่าโกหลายอยู่ดิ งวด
แม่นบ่
อืมเต่าโกเลขเก่าอิหยังก็แล้วแต่แหล้ว เพิ่นนึงว่าเต่าโก
อืม แต่บางหั้นเพิ่นก็กล้าท้าเราอยู่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าถ้าบ่ออกงวดนี้สิเซาเพิ่นว่า
เออ
อืม
บ่ให้บ่ปล่อยเพิ่นว่า
เพิ่นถามว่าจังไดจ้ะ
เพิ่นท้าว่าถ้าบ่เข้างวดนี้สิเซาปล่อยเพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นว่า ก็เลยมาเข้าของเพิ่นเนาะ ก็เลยได้ไปต่ออีก
วันนี้งวดที่อัน พุ่นละตีอัน วันที่สิบห้าหรือสิบสี่บอกเพิ่นจังค่อยสิ
ก็สิประมาณวันพระวันนั้นไปพู้นล่ะ
ปล่อยมาอีก
เพิ่นจั่งสิเฮ็ด
โค้งสุดท้าย
แม่น
วันพระก็ใกล้แล้วเด้ล่ะ
อือต้องท่าวันพระวันหยังพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิเฮ็ด
มื้อออกพรรษาเลยแหละ
มื้อออกพรรษามันก็สิยากเพิ่นเนาะ
ทางเพิ่นบ่ได้หลายเป็นหยังบ่แม่ดวง
อันเพิ่นว่าทางพุ่นนั่นถือกันเบิดบ้านอยู่ได้เพิ่นว่า
อืม
ถือกันเบิดบ้านอยู่บ่ถือแตะลักหัวเพิ่นว่า
บ่ถือแต่ลักทั่วบ่ครับ โอ้
ได้ผู้ละแสนสองแสนเพิ่นว่า
ปัดปัด
อืม
บ่ถึกตะลักหัว
บ่ถือแต่ลักหัวเพิ่นว่า
ตัวใดค่ะบ่ถึกตะลักหัว
เจ็ดเจ็ดบ่ต้องกลับ
อืมเราได้ผู้เดียวดิ
ป๊าด
บ่ถูกแต่ผู้บ่ซื้อ
อืม ของเราไปนำเอาคักๆเนาะ
จังว่า
แม่ดวงขอดังก็เลยได้ดังเลย
อืม
ดังแล้วบ่
อืม
ดัง
คือเว้าค่อยแท้ดัง
ดังแล้วบ่
<laughs>
ดังแตะเลขเฮาแตกอยู่เนาะ
ถืออยู่ผู้เดียวว่าติ
จ้าถือกอยู่ผู้เดียวเนาะพันคูณพัน
จังว่า โอ้ยเลขหยังมาออกจั่งซี้แต่ว่าก็แปลกเลย
เลขเบิ่นเนาะ
ฝันแต่ว่าได้กินได้หยังคันฝันว่าได้เกี่ยวข้าวนี่คือเข้า
อืมเหมือนวางหันบ่
งวดว่างหั้นฝันว่าได้เกี่ยวข้าวสองเทื่อ
จ้า
บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่ว่า
วันนี้ไป ตามไว้ไปแม่ดวง
ยังบ่ทันได้ตาม
บ่ทันได้ตาม
ยังบ่ทันได้ตาม
เอาเลขหยังฝาก เอฟ ซี งวดนี้แหม
งวดนี้คือเลข อั่น เลขต้นไม้กับเลขตามเลขเก่าเพิ่นเนาะ
ตัวใดน้อ
เจ็ดสี่
เจ็ดมาอีกแล้วบ่
มาอีก
เจ็ดหยัง
เจ็ดสี่ เลขส่องต้นไม้ก็สี่ห้าเจ็ด
มันเดียน
สี่ห้าเจ็ดกับเจ็ดสี่
แม่นกับเจ็ดสี่มาคือตรงกันแท้ว่าซั้นดอก สิบ่เข้าอีกแล้วบ่งวด
เลขซองต้นไม้ ตัวใดก่อ
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดตัวเก้านั่นเจ็ดสี่
ตัวเก่าตัวเก่าเจ็ดสี่
เอามันก็เข้ากันตัวละ
นี่ส่องมื้อเช้านี่
อืม
ส่อง
แต่ก็ให้รอมันบ่จ้า
ก็รอก่อน เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
อืมพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบ่ทันได้ส่งมาอยู่
มื้อนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อน
จ้า
ตัวใดก็แม่ดวงย้ำให้แหน่
เจ็ดสี่ สี่ห้าเจ็ด
เจ็ดสี่กับสี่ห้าเจ็ด
จ้า เบิ่งบ่
เบิ่งอยู่ครับจักหน้อยอยู่
นี่งามอยู่เดะ
อืม
เน้นตัวใดครับแม่หลวง
เน้นก็สิเจ็ดสี่หั้นล่ะ
เจ็ดสี่ตัวเพิ่นให้แม่นๆ
ดวงเน้นเจ็ด
ตัวมักมักมาแต่งวดก่อนพู้นล่ะ
เนาะ ครับ
ตัวมากเจ็ดสี่
ตัวชอบแม่ดวงคือเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ตัวร่องก็คือหาเจ็ดกับสี่หา
จ้า
มักน้ำแม่ดวงก็จัดขัดกับพานคือเก่าละ เอฟ ซี
อันนี้เป็นหมอผี
บ่เป็นเลขซอง
หืม
เลขซอง
เลขสอง
เอกซอง
หมอผีบ่ทันมา
คือเขียนหมอผีแม่
อ๋อ จังไดหัวกระดาษคือว่าหมอผีสน
ฮะ
กระดาษคือเขียนหมอผี
มันเข้ากัน
มันเข้ากัน
บ่
นี่เลขเพิ่นให้ตามตัวนี้ก่อนนี่
อืม
ครับ
ของหมอผี มันตรงกันน่ะนะ
หมอผีเพิ่นให้ตามเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อุ้ยมาพร้อมเสียงฝนเนาะเจ้าเนาะ
นะ
ดังเป็นดังบ่
ดังคัก
หืม
ดังเป็นดังแล้ว
ดังแน่ละงวดนี้
เสียงฝน
ดังคือเสียงฟ้านี่ว่าแม่ดวง
ยังดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาแล้ว
ดังคือเสียงฟ้าสาธุ
เสียงฟ้า เสียงฟ้าต่ำต่ำมาแล้วพุ่น
สุดแจ้งเกิดสุดแจ้งเกิด
เออ จ้า
ผ่านไปแล้วป่านนี้
เจ้าเด่นตัวใดนั่นแม่ดวง เจ้าเด่นตัวใด เจ้ามักตัวใดสุด
เอาแม่ดวงเอา
ข้อยก็มักเจ็ดสี่นี่
เอาแม่ดวง
ๆวงกลมให้หมู่จักบาทแน่โอ้
แหล้ว ข้อยก็มักตัวเก่านี่แหล้ว
ตัวใดกับตัวเก่าคือเก่าแม่นบ่
คือเก่า
เต่าโก
เตาโก
ให้จนออกว่าแม่ดวง
เตาโกนี่ให้จนออก
นี่ข้อยมัก
ตัววงกลมบ่แม่ดวง
เจ็ดสี่คือเก่า
มักส่วนตัว
เออคืออยู่ไว้ตัววงกลมเนาะ
อืม
หมอผีอุบล จัดไปพี่น้องคันมักก็ได้
อย่าปีอย่างน้อยนะครับ เอา
สุดวงกลมให้แล้วเด้อนั่น เจ็ดสี่ เจ็ดสี่หมอผี ให้ตามตัวเก่าก่อน พิมพ์ล่ออีกรอบนะครับ บ้านไกลๆ
อีหยังวันไกลๆ
วันไกลๆหวยออก
เออบางสั่นเนี่ยเนาะวันใกล้ๆละหยุดจะโลดเว้ย
อืม วันใกล้ๆหวยออก
เห็นไหม
เดี๋ยวเรียกหมอผีบัด
ครับ
อันนี้เลขแม่ดวงดินี่
เด็กแม่ดวง
หันมาแม่ดวงหันมาว่าท่านชัดครับ
แม่ดวงจังใดคือหมอผีจังซั่น
มันก็นำกัน
หมอผีบวกแม่ดวง
กันแม่ดวงเอาหมอเลขหมอผีมา
<laughs> นำกัน
<laughs> นอกตัว
บวง
มันตรงกันเลย
ตรงกัน ไอ้น้องมา
มื้อเช้าส่องกับเจตูนี่ล่ะมื้อเช้านี่
ครับ
ไอ้น้อง โอ้บ่แม่น
สามตัวมีชุดเดียวเนาะแม่ดวง
จ้า
มามาข่อยจังสิบ่เสี่ยงเจ้าเพราะว่าข่อยได้ของเราหมดแล้ว
มีเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ห้า
โอเค
นะครับ
แม่น
คนมาละ
อืม
ขอบคุณแม่ดวงหลายๆครับขอบคุณ
จ้า
ครับ
ครับ